นะเสียง
อ่าเสียงมาแล้ว
เสียงมายังได้ยินชัดไหม
โอ้โห
ได้ยินชัดไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้คิดถึงมากเลยค่ะพี่ปริยา วันนี้เป็นวัน
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อเมื่อกี้ต้องเข้าไป เสียงเสียงเหมือนแบบว่าไม่ได้ไปกดเสียงอ่ะหนูก็เอ๊ะหนูไม่ได้ยินหนูไม่ได้ยิน โอเคเป็นไงบ้างคะ
ค่ะสบายดี
โอ้ดีใจมากเลยที่ได้เจอกันวันนี้
ใช่ใช่ วันนี้จะไปเที่ยวอิตาลี
โอ้ยินดีต้อนรับค่ะต้องนั่งรอเลย
แล้วจากประสบการณ์ไปอิตาลีทีไรก็จะร้อนมาก
อ๋อถ้าถ้ามาช่วงนี้รับรองค่ะพี่ปริยาจะหนาว
เหรอเหรออากาศเป็นยังไงบ้างอิตาลีตอนนี้
อ่า ตอนนี้ก็ เย็นค่ะแต่ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าเนี่ยติดลบบางพื้นที่ก็ติดลบสององศาค่ะ แต่ในเมืองฟลอเรนซ์ก็ยัง
โอ้
ก็ยังอุ่นๆอยู่ในฟลอเรนซ์ค่ะ
ก็หนาวกว่าที่เนเธอร์แลนด์เพราะที่นี่เป็นช่วงซึ่งอาจจะหกองศาเจ็ดองศาแล้ววันนี้มีแดดดีเลย
อืม ที่นี่ก็แดดดีอะเมื่อวานก็แดดดีวันนี้ก็แดดแดดสวยงามมากค่ะ
ค่ะ
มาวันนี้ ตรงมาเที่ยวฟลอเรนซ์เลย
ใช่อิตาลีค่ะชอบมากอ่ะถ้างั้นไม่ไม่ร้อนก็ถอดหมวกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ โอ้ยวันนี้สวยมากเลยพี่ปริยา
อ๋อขอบคุณค่ะก็เนาะทำให้จิตใจแจ่มใส เบิกบาน ไม่ว่าจะฤดูไหนเราก็ไม่หวั่น
อ่าใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะแล้วที่นี่เนเนเธอร์แลนด์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ต่าง
ทางด้านทางด้านโควิดใช่ป่ะ
ๆค่ะ
ก็เข้มงวดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เขาจะมีทุก
เริ่มอาจจะ
วันอังคารทางรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็จะมา บอกข่าวว่ามีมาตรการอย่างไรแล้วก็เพิ่งว่าหลายคนก็ผิดหวังเพราะว่าเมื่อช่วงเมื่อวานนี้สิค่ะเขาก็ต่อไปอีก สามอาทิตย์
อืมค่ะ
ล็อกดาวน์ค่ะ
อืม ที่นี่ก็จะเป็นเอ่อสีสีค่ะเขาก็จะเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วแต่เขตบางเมืองว่าเอ่อ สถานการณ์ประมาณไหนก็จะควบคุมแบบเป็นสีไปค่ะถ้าเป็นสีเหลืองก็เอ่อออกนอกพื้นที่ได้ถ้าเป็นสีส้มก็จำกัดพื้นที่ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะเอ่อคลี่คลายไปได้ในทางที่ดี
แต่ก็มีล็อกดาวน์หรือเปล่าคะ
นะคะ มีค่ะมีค่ะบางพื้นที่ก็ล็อกดาวน์เป็นสีแดง
อ๋อต้องแล้วแล้วเราจะแน่ใจได้ไงอย่างเช่นถ้าเผื่อเราอยู่โรมหรืออยู่ฟลอเรนซ์เราจะไปทางใต้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงหรือว่าต้องเช็คข้อมูลก่อน
ไม่ล็อกดาวน์ค่ะ อ่าต้องเช็คข้อมูลก่อนค่ะเพราะว่าติดตามข่าวสารข้อมูลติดตามข่าวสารข้อมูลอ่าในทางราชการค่ะ
อืมแล้วเราถึงจะไปได้อะไรยังไง
ใช่ใช่ค่ะนี่อ่านแล้ว
ค่ะแล้วปกติเอ่อต้มไม่ทราบว่าทำงานอะไรคะ
อืม ต้อมตอนนี้ก็คือทำที่อ่าโรงพิมพ์ค่ะสำนักพิมพ์ของสคริโบ ก็ไปช่วยงานในด้านต่างๆแต่ตอนนี้ก็ลงเครื่องด้วยค่ะ ก็อ่าทำเล่ม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฝึกงานไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับจิตอาสาทางด้านของธรรมะค่ะ ก็คือที่เห็นในไลฟ์สดทุกวันนะคะวันอาทิตย์ ก็ Mind Care Club ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตที่ที่ที่ละไม่ได้เลยก็คือชอบแล้วก็รักมากค่ะ ก็ได้เข้ามาทำตรงนี้
อ่าความจริงวันนี้พี่มีอะไรอยากที่จะคุยหลายเรื่องเลยนะค่ะ เอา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 เรื่องโควิดให้จบก่อนว่าในลักษณะว่าก็เมื่อวานยังไปทำงานอยู่แสดงว่าไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดใช่ไหมคะยังคงทำงานได้อยู่
ในส่วนที่ที่ ที่ต้องทำงานก็คือเอ่อ ทำบริษัทเนี่ยคือไม่ ไม่ได้รับผลกระทบก็คือทำงานตั้งแต่ตั้งแต่เกิดวิกฤตครั้งแรกเลยนะคะพี่ปริยาตั้งแต่อิตาลีเจอล็อกดาวน์แล้วก็หนักตั้งแต่ยุโรปเรากระทบครั้งแรกเนาะเขาก็ประกาศล็อกดาวน์หมดแต่ว่าก็ยังไปทำงานอยู่ทุกวันเพราะมีงานที่ที่ที่ ที่ต้องทำให้ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของลูกค้าต่างๆก็จะน้อยกว่าปกติค่ะแต่คือก็ยังไม่ถูกกระทบมากเท่าไหร่ ในส่วนตรงในส่วนที่ทำงานตรงนี้นะคะแต่ที่ส่วนอื่นอาจจะเป็นบางบางกิจการอาจจะมีการกระทบค่ะเช่นพวกบาร์ร้านอาหาร หรือสปาต่างๆอาจจะมีกระทบค่ะ
ใช่ก็ทั่วๆไปแล้วก็เอ่อด้านท่องเที่ยวการบินนะเอ่อก็จะเหมือนเหมือนกันในทุกๆประเทศค่ะแล้วก็เอ่อตอนนี้ทำงานได้เรื่อยๆแล้วคนอื่นเพื่อนๆถูกคัดออกกันบ้างไหม
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะอ่า ตอน มี <laughs> มีที่ขายขายสินค้าค่ะขาย เอ่อร้านขายสินค้าขายกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรต่างๆในเมืองนะคะที่เวลา อ่าลูกค้ามาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ก็คือเขาถูกพักงานเป็นปีกันเลยค่ะ ถ้าอย่างในเมืองฟลอเรนซ์เนี่ย ตอนนี้ถูกพักงานเป็นปีแล้วค่ะไม่ได้กลับเข้าไปที่ทำงาน เพราะว่าเขาก็ไม่คุ้มที่จะเปิดนะคะพี่ปริยาก็ก็เลยปิดยาวเลยเพราะเขาก็ได้เงินเขาก็ได้เงินมา ดูแลดูแลทางด้านรัฐบาลอยู่ เขาก็เลยไม่คุ้มที่จะเปิดเขาก็เลยปิดยาวเลยค่ะทีนี้พนักงานก็เพื่อนอย่างเพื่อน หลายๆคนก็ ไม่ได้ไปทำงานแต่บางที่ก็ไปทำงานก็คือหนึ่งเดือนสองครั้งเงี้ยค่ะก็ไม่คุ้ม
ใช่ ถ้าไม่ไปเขาก็ไม่จ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็มันเหมือนได้อยู่ในคอนแทคก็กลายเป็นว่าโอ้โหแบบเดินทางไปแปดชั่วโมงไปกลับแล้วไปทำงาน อ่าจากแปดชั่วโมงเป็นสี่ชั่วโมงอย่างนี้ค่ะแต่ก็ต้องไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็แฟนแล้วคะ คุณอุดมใช่ไหมเห็นเรียกกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า ได้ได้ได้ทำงานต่อไหมหรือว่าหยุดเลยอย่างไรคะ
คุณอุดม ทำค่ะทำเรื่อยๆเลยค่ะก็ทำอ่า สำนักพิมพ์ก็ทำเรื่อยๆแล้วก็ ก็ยังโชคดีที่ว่าโอ้พอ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 มาเจอวิกฤตต่างๆอ๋อ อย่างหนึ่งแล้วก็ได้มาปรับใจตัวเองว่า ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคิดแต่อย่างน้อยอ๋อการที่เราทำในงานส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวกับผู้คนมากนักอ๋อไม่ไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนอะไรมากในในส่วนของธุรกิจค่ะ ของการทำงาน ก็ยังโอเคอยู่คุณอุดมก็ยังแบบสู้ๆ <laughs> ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยเร็ว
ค่ะ แล้วในความรู้สึกของต้อมเองล่ะ มองเกี่ยวกับโรคระบาดโควิดนี่ยังไงคะ
ใน มุมมองของต้อมต้อมว่าถ้าเรามองในมุมลบเราก็จะไม่ได้ข้อคิด ในการที่โควิดมาหาเราในครั้งนี้ ทีนี้ต้องเลือกมองในมุมบวกมากกว่าค่ะก็คือเราได้กลับเข้ามา อยู่กับตัวเองมากขึ้นเราได้กลับเข้ามา อยู่กับลมหายใจเรามากขึ้นมาพิจารณาตัวเราว่าอ๋อที่จริงแล้วเนี่ยการที่เรา แต่ก่อนเราเพลิดเพลินอยู่กับ อะไรมากมายแล้วเราก็คิดว่าเวลาเราเหลือเยอะมากพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราได้กลับมาว่าอ๋อชีวิตนี้เราสำคัญนะ อันไหนที่เรายังไม่ได้ทำค่ะอันไหนที่เรายัง ยัง ยังไม่ได้ทำเต็มที่หรือยังไม่ได้บอกรักใครหรือยังไม่ได้ทำหรือว่าเอาไว้ก่อนเนี่ยมันจะไม่มีคำนี้แล้วค่ะพอโควิดเข้ามาต้องมองว่าโควิดเข้ามาเตือนเราให้เรากลับเข้ามาเห็นความสำคัญ อะไรหลายๆอย่างที่เราเคยมองข้ามไปเมื่อก่อนนี้ค่ะ ทำให้เรากลับมาเห็นความสำคัญของลมหายใจเพราะเราไม่รู้ว่าโควิดมันอยู่ตรงไหนค่ะพี่ปริยาคือเราเดินออกไปข้างนอกเราไม่รู้มันไม่ไม่มีตัวตนนะแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยฉันจะติดมาหรือยังหรือฉันติดหรือยังมันอยู่อย่างนี้ค่ะทีนี้กลายเป็นว่าเรากลับมารักษาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม อ่าแต่ก่อนนี่คือ เออถ้าเจ็บคอค่อยกิน ค่อยดื่มอะไรจะจิบทุกวันนี้คือแบบ อ่าดื่มน้ำอุ่นหรือดูแลสุขภาพอาหารต่างๆ ทุกอย่างก็คือใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะว่าเราต้องการมีมีมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่เราจะสู้กับ กับโควิด สถานการณ์ที่เราคาดเดาไม่ได้ว่าเราเราไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ทำให้ต้อมได้กลับมามองคำว่าลมหายใจแล้วก็ชีวิตของเรามันมีค่ามาก ต้องมองอย่างนี้ค่ะ
ในลักษณะนี้พี่ว่าอย่างต้อมอ่ะอาจจะปรับตัวปรับใจได้ง่ายกว่าคนอื่นๆเพราะว่าต้อมนี่ปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ แล้วมีความรู้สึกไหมว่าถ้าโควิดมาหรือโควิดจะไปหรือโควิดจะอะไรลักษณะไหนเนี่ยเราได้รับผลกระทบ
ค่ะ
สำหรับต้อมน้อยหรือมาก
สำหรับต้อมน้อยค่ะ เหมือนปกติเลย น้อยต้อมคิดว่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
สำหรับต้อมต้อมคิดว่าปกติ เพราะว่าการที่เราได้เดินทางมาในในในการบ่มเพาะด้านในค่ะ มันจะได้เปรียบกว่าการที่เราไม่เคยบ่มเพาะเลย ต้อมก็ถือว่าโชคดีที่ได้เข้ามา บ่มเพาะตัวเองก่อน <laughs> ก่อนที่อะไรจะจะเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันมีเกาะ อ่าอยู่เอ่อเป็นเป็นเป็นฐานเดิมอยู่แล้วค่ะ ทีนี้เราก็เลยเข้าใจในความไม่เที่ยงของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้น ก็เลยทำให้กระทบ ไม่มีผลกระทบ กระทบแค่ว่าเราไม่ได้ ออกไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมใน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 วิกฤตที่เราเคย เคยเคยเจอมาก่อน อาจจะเป็นหลายๆเรื่องแต่แต่ถามโดยโดยโดยรวมของต้อมคือต้อมไม่ถูกกระทบมาก เพราะปรับใจได้เร็วค่ะ
ใช่แล้วก็ถ้าบอกว่าตามปกติก็ใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่แล้วมันเหมือนกับว่าตอนนี้ทุกคนหรือว่าหลายๆคนรอวัคซีนอยู่
ใช่ค่ะ อ่า
แต่พี่ พี่ก็มองเห็นอยู่นะว่า ต้อมอ่ะอ่าอย่างเช่นฉีดวัคซีนมาต้องนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้สำคัญเลยนะ เพราะมีวัคซีนฉีดให้ตัวเองมานานแล้วค่ะ หลายปีตั้งแต่ โอ้เท่าที่พี่ปริยาเนาะที่ได้ไปรู้จัก คือเริ่มต้นแต่ก่อนเนี่ยก็คือจากที่เมืองไทยแต่แล้วก็ได้เข้าไปที่ ที่รู้จักพี่ปริยาครั้งแรกก็หลายปีแล้วเนาะ ก็ได้ไปร่วมฉีดวัคซีนให้กับตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ก็มีแล้ว
ค่ะ พี่ก็ดีใจค่ะเพราะว่าความจริงแล้วที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง อันนั้นก็เข้มงวดมากเลยมีคอร์สปฏิบัติธรรม ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อครูบาอาจารย์ตั้งแต่นั้นมาจนถึง
ค่ะ
สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยังจะมาช่วงต้นแต่พอมาชนกับโควิดก็เลยต้องต้องยกเลิกไป
อืม ค่ะอ๋อ
นั่นแหละก็พี่ก็ถือว่าโอ้โหแบบโชคดีจริงๆเลยเนาะคนเนเธอร์แลนด์หรือว่าคนในยุโรปเนี่ยโอ้
ค่ะ
ดีมากๆเลย แล้วไม่ไม่ไม่คอยวัคซีนตอนนี้ค่ะเพราะเราฉีดมาต้องเท่าไหร่แล้วอ่ะโอ้ต้อง เออแปดปีเก้าปีเนี่ยมันมันมีผลเหมือนกันนะ
มีผลก็โชคดีที่เราเข้า เข้ามาทางด้านนี้เร็ว เร็วแล้วก็ไม่คิดว่าอ๋อเอาไว้ก่อนค่อยทำอ่าแล้วทำเลยอย่างพี่ปริยาทำด้านนี้มานานแล้วเนาะต้อมก็ติดตามพี่ปริยานานมาก ทีนี้ก็กลายเป็นว่า เราเข้ามาทางนี้ทำให้เราแบบอ๋อตอนนี้วัคซีนภายในเรามีเต็มแล้วแต่วัคซีนข้างนอกของเราเนี่ยเราก็ยังต้อง ฉีดตามตามที่ที่ที่ทางการ จะให้เราฉีดก็คือตามตามสภาพภายนอก แต่การที่เราเข้ามาในภายในมันทำให้เราได้ได้เห็นสัจธรรม ว่า คำว่าไม่เที่ยงจริงๆคำว่าการมรณสติที่มันอยู่กับลมหายใจของเราอยู่ตลอดเวลานั้นมัน โอ้ โควิดมามาเตือนชีวิตเราอย่างอย่างมากเลยแล้วก็มามาตอกย้ำ อีกค่ะอีกอย่างหนึ่งพี่ปริยาที่ต้อง คิดว่ามาตอกย้ำว่าสิ่งที่เราเดินทางมาหลายปีนะในภายในอ่ะมันไม่ได้สูญเปล่าเลย ไม่ได้สูญเปล่าแล้วมันมาทำให้เราได้เข้าใจว่าอ๋อนี่แหละคือเส้นทางที่ถูกต้องแหละที่เรา ไม่ว่าจะเป็นต้อมหรือใครก็ตามสามารถที่จะ ฉีดวัคซีนตัวนี้ให้ตัวเองก่อน แล้วเราสามารถทำได้เลย ไม่ต้องรอวัคซีนเหมือนแบบเป็นหมอมาฉีดเราค่ะเราทำให้ตัวเองเลยเพื่อให้เราได้ได้ได้แข็งแรงตรงนี้ภายใน
ใช่ เพราะว่าถ้าคิดถึงแล้วเนี่ย ความจริงแล้วกับการปฏิบัติธรรม หรือว่าอยู่กับความเป็นจริงของของทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งในโลกนี้และอะไรที่มันเป็นตามธรรมชาติเนี่ย ก็สำหรับพี่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโชคนะอ่าเพราะว่าไม่ได้ที่ทำหรือว่าไม่ได้ที่ไปหรืออะไรยังไงนี่เพราะว่าตั้งใจไปแล้วเรารู้ผลว่าเราจะได้ใช้หรือเป็นณปัจจุบันนี้เอามาใช้ประโยชน์ได้ แต่ด้วยที่ว่าทำแล้วด้วยใจเราเปิด แล้วเราก็อยากทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นตอนแรกด้วยซ้ำไปค่ะแล้ว
อ่า ค่ะ
ผลสุดท้ายทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้มันดีอ่ะเออมันใช่อ่ะ นั่นแหละก็เลยยังคงทำอยู่ ค่ะ
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของโควิดเนาะค่ะเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าต้อมเคยมาเนเธอร์แลนด์กี่ครั้งแล้วคะ